เราขอหนึ่งแชร์ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม
เริ่มต้นคนนี้ก่อนเลย
อ้าว
ชื่อแม่น้ำหนึ่งต้องคนที่หนึ่งสมชื่อนะคะ แม่น้ำหนึ่งก่อนหน้านี้บอกเลขที่ชอบเลขที่ใช่ล่าสุดมาบอกว่าตัวเองมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากว่างวดนี้เลขที่ให้ต้องเข้าต้องเข้าแน่ๆสำหรับรัฐบาลไทยเพราะว่าไปกราบท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามมาแล้วกลับมาฝันเห็นงูสีดำฝันเห็นยักษ์คราวนั้นแหละค่ะทุบโต๊ะเลยตอกย้ำความมั่นใจว่า
ให้
เลขที่ให้งวดนี้ต้องปังปุริเย่แน่ๆฟังแม่น้ำหนึ่งค่ะ
ห้าสามเข้าห้าสาม นะคะปังกับแม่ งวดนี้ปังไหมหนึ่งการันตีนะหนึ่งมั่นใจหนึ่งบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งมั่นใจหนึ่งมั่นใจว่าเลขเข้าหนึ่งมั่นใจว่ามาแน่นอนหนึ่งมั่นใจว่าได้กรี๊ดแน่นอนงวดนี้หนึ่งมั่นใจรัฐบาลไทย มากมากเลยอะคือแบบใช้คำว่ามั่นหน้าก็ได้รัฐบาลไทยงวดนี้มั่นใจมั่นหน้าใครรอรัฐบาลไทยพิมพ์รอมาเลยค่ะแล้วเราจะปล่อยเลขธูปปู่ไทยงวดนี้พูดเลยแล้วกันเนาะหนึ่งชอบ ชอบมากที่สุดก็คือ แล้วก็ แล้วก็ ชอบมากชอบจริงๆชอบแค่นี้รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้แน่นอน
อืม
อือหือ
แล้วขอหนึ่งแชร์
มั่นอะไรนะมั่นหน้า
มันหน้ามัน
มั่นหน้ามัน
เราจะไม่
หน้า
เขาใช้คำว่ามั่นหน้ามั่นโหนก
ลีลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคนรอเลข
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องมีมั่นโหนกด้วย
อ๋อ
เหรอฮะ
นะคะเออวลีที่ติดปากนะ
เลขธูปปู่
โห
คะ
อะไรงวดนี้ปังไหมหนึ่งการันตี
ทองแม่น้ำหนึ่งอะนะ
พี่เห็นเป็นอะไรคะ
นะหนึ่งมั่นใจหนึ่งบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งมั่นใจ
เออคือจะอยากรู้น้ำหนักว่ามันจะหนักคอขนาดไหนอะ
หนึ่งมั่นใจว่าเลขเข้า
น่าจะหนักอยู่น
น่าจะสักสิบ
หนึ่งมั่นใจว่า
ะ
บาทไหวไหม
มาแน่นอนหนึ่งมั่นใจว่าได้
น่าจะได้นะ
เนาะเออปรากฏว่าข้างในตีโป่ง
กรี๊ด สีชมพูค่ะ
อย่างเราเข้าใจได้
เออ
นี่ระดับแม่น้ำหนึ่ง
เออ
ของแท้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วขวามือคืออะไรอะคะ
ฮะ
งวดที่แล้วเนาะ
เลขทูปปู่
รัฐบาลไทยเลขทูปปู่
ให้
อืม
ทำไมมีสองตัว
หกห้าสามเข้า
แล้วตรง
ปัก
ห้าสาม
กลางอะพี่
เออใช่
นะคะ
ปักลึกไปอ่ะ
ปังกับแม่หลายรอบแล้วงวดนี้ต้องปังอีกนะคะ
ใช่เหรอหรือว่าตรงกลางขาดไปหรือว่าเลขสุดท้ายขาดพี่เอาดีๆ
คุณคุณขวัญพิมล
เอาละเอาละ
เราขอหนึ่งแชร์ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเราจะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในสคริปต์ก่อนในสคริปต์ได้บอก
เออ
แล้วเพราะว่าเดี๋ยวคน
ไหมอ่ะ
มีไหม
รอเลขธูปปู่ว่างวด
ในสคริปต์ไม่ได้บอกด้วยสิ
อ่า
นี้เลขธูปปู่อะไร
อ่าคุณผู้ชม
อันนี้ก็อยู่ที่ตาคุณผู้
เลขธูปปู่อะไร
อยู่
ชม
โอ้ครับครับครับ
ที่ตาแล้วแหละอยู่ที่ตาแล้วอยู่ที่ดวงแล้ว
นี่แหละโชคโชคหรือลาภ
มั่นใจหนึ่งบอ
นะคะ
นะ
อ่า
กว่างวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งมั่นใจหนึ่งมั่นใจว่าเลขเข้าหนึ่งมั่นใจ
ก็ตามนั้นแหละค่ะจากแม่น้ำหนึ่งไปพ่อน้ำสองหน่อยดีกว่าพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะนี่ก็ปังปุริเย่ไม่แพ้กันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับจากใจผมเป็นสกับซ้อยนะครับขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยถูกหวยถูกหำกันทุกๆคนนะครับ
ไม่เคยแผ่วเหมือนกันเลยสำหรับการซื้อลอตเตอรี่แกมา แต่ละทีนี่คือคลี่เป็นใบพัดนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปีใหม่แล้วครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วล่าสุดนี่ นอกจากจะให้เลขแล้วอวยพรปีใหม่ไทยปีใหม่นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยอ่ะฟังค่ะ
นะครับขอบคุณครั บ ขอให้ทุกคนโชค สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับจากใจผมเป็นสิกับซ้อยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขร่ำรวยถูกหวยถูกหำกันทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปีใหม่แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้งวดนี้รวยให้โชคหนุนบุญช่วยขอให้รวยกันทุกคนขอให้รวยกันทุกคน ปาดลูกคอนะสู เจิด
ลูกคอยังสิบแปดชั้นเหมือน
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้ไอ้
เดิม
นะครับจากใจผมรู้สึกกับเจ้านะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความ
ลูกคอก็ลูกคอแต่เขาให้ถูกอะไรบ้างนะเมื่อกี้
ถูก
สุขร่ำรวยถูกหวยถูกหำกัน
หวย
ฟังฟังฟังแบบ
ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮง
พี่ต้นเขาให้ถูกหวยกับถูกอะไรนะคะ
ผมว่าผมหูแว่วอ่ะ
ๆปีใหม่นะครับ
เออ
ผมผมหูแว่วคนเดียวอ่ะคงไม่มีใครฟังเหมือนผมแหละผมก็ไม่กล้าพูด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับ
ผมว่าผมก็
ขอให้
เอา
ได้ยินนะ
ทุกคนโชคดี
เหรอฮะ
หรือจะฟังอีกทีป่ะล่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรแล้วฮะ
อ๋อเราไม่ต้องเหรอ
ฮารีบผ่าน
รวย
ยังไม่หมด
ให้โชคหนุน
อะไร
ยังไม่หมดนะคะนี่ว่าหาแล้วนี่
มีเหรอ
บุญช่วยขอให้
คุยกับลูก
เอา
รวยกันทุกคน
คุยกับลูกแต่ปรากฏ
เหรอฮะ
ขอให้รวยกันทุก
ว่าเส้นนำสายตาของคุณผู้ชมเนี่ยมันไปโฟกัสที่อะไรล่ะคุณผู้ชมดูเองค่ะ
ค น ลูกคอนะสู เจิด
ป๋าป๋า
เรียกไปแล้วเรียกกูพี่ได้ไหม
ผมขอโทษครับพี่ประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์ปีใหม่นี้พี่ไปไหนเหรอครับ
ปีใหม่นี้ กูน่าจะอยู่กรุงเทพนะเขาดาวอยู่กรุงเทพดีกว่าแล้วไบร์ทเนี่ยจะไปไหน
ผมไปนู่น
นู่นที่ไหน
ไปกับแม่
เหรอที่ไหน
ไม่บอก
นี่เห็นไหมคะคือ
อ่า
เส้นนำสายตาอยู่ที่แคปชั่น
อืม
ครับ
ตัวเลขด้านบนอะเรียงเป็นตับแบบนั้นนะนะคะคนสุดท้ายเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์มาไลฟ์คุยกับแฟนคลับเหมือนกันนะคะเปิดภาพการจุดธูปเสี่ยงทายเพิ่มแนวทางให้กับแฟนคลับเอาไปเสี่ยงโชคเพิ่มด้วย ก็เหมือนเดิมนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปอันนี้คอนเซปต์ของเจ๊ฟองเบียร์เขานะคะไหนอะธูปเสี่ยงทายนี่เหรอ
อืม
เจ็ดหกหนึ่ง อ่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแฮชแท็กด้านล่างเห็นไหมคะ
ครับ
ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะสำหรับเย็นนี้ค่ะ
อเวนเจอร์ต่อไปนะครับเป็นคิวของเจนุกบารมีมหาเฮงอ้าวเจนุกว่าไงเจนุกบอกว่าไม่พลาดหรอกช่วงโค้งสุดท้ายไม่ไม่โค้งแล้วสิวันนี้นะทางตรงแล้ว
ฮะ
ทางตรงสุดท้ายแล้วนะครับไลฟ์คุยกับแฟนคลับนะฮะเจนุกบอกโชว์ลอตเตอรี่ปึกใหญ่ที่ซื้อมางวดนี้ คือบอกว่าแม้ฉันเนี่ยแม้ตัวฉันนี้จะเป็นคนให้เลขแต่ฉันก็อยู่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันเออเจ๊แกบอกแบบนั้นไหนๆไลฟ์แล้วเจ๊นุกตอกย้ำเลขที่ชอบเลขที่ใช่นะฮะทั้งเลขหางประทัดที่ไปจุดถวายท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งแฟนคลับมาบอกว่าโหเจ๊เจ๊เจ๊ไปตรงกับเลขเณรน้อยนะที่ปังมาแล้วหลายงวดเหมือนกันนะแล้วก็ยังมีเลขทะเบียนรถของเจนุกที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับรวมทั้งเลขแนวทางที่ให้ไว้ก็เอามาตอกย้ำให้แฟนคลับได้รู้กันอีกรอบหนึ่ง
อืม
ส่วนพี่สุนน่ะพี่สุนสุนารีราชสีมานะครับไม่ได้โพสต์เลขหรือว่าโพสต์ลอตเตอรี่แต่อย่างใดพี่สุนโพสต์คลิปตัวต่อนี่นี่นี่ตัวต่อเนี่ยต่อบินเข้าบ้านมาเกาะที่หลอดไฟเตรียมจะทำรังในบ้านพี่สุนนะครับบอกเป็นต่อเงินต่อทองบินเข้าบ้านแบบนี้มงคลร่ำรวยแน่นอน
ค่ะ
นี่ พี่สุนบอกกับต่อนะพี่สุนคุยกับต่อรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องแล้วเหรอฮะ
อ่ะพี่สุนบอกกับต่อบอกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นในบ้านได้แต่อย่าต่อยพี่สุนอย่าต่อยหมาพี่สุนก็แล้วกันอ้าวแล้วคนอื่นต่อยได้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกพูดแบบทำนองว่าอย่าทำร้ายคนในบ้าน
อืม
งานนี้แฟนคลับเข้ามาขอบ้านเลขที่ครับพี่สุน จนขนาดนี้ยังเงียบกริบไม่ได้ตอบเลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะฮะแต่คนต่อไปสิคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเอากับเขาด้วยเมื่อกี้ก็เป็นข่าวไปแล้วลีน่าจังจันจา
อืม ฮะ เฮ้ยตอนแรกที่ผมคิดว่าวอเราเนี่ยทำภาพผิดไว้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเขาบอกว่า
ละ
ส่งท้ายปีต้องมาส่งท้ายซะหน่อยนะฮะคือมาเอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองซื้อเนี่ยมาโชว์นะครับให้แฟนคลับได้ดูแม่ลีน่าบอกว่างวดนี้ซื้อสิบเจ็ดฉบับ
อืม
มาเรียงให้ดูเลยว่ามีเลขอะไรกันบ้างมีเลขทั้งแบบพุทธศักราชคริสตศักราชบ้านเลขที่เลขโฉนดที่ดินนะฮะอ่ะแม่ว่าไงแม่
โฉนดที่ดินของตากล้องห้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ลอตเตอรี่ซื้อมาแล้วสิบเจ็ดใบพรุ่งนี้หวยออกพรุ่งนี้หวยออกลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะอ่ะให้ดูจ้ะ อันนี้นะจ๊ะพคสไง อีกไม่กี่วันก็สองพันยี่สิบสองก็เลยซื้อสองสองอันนี้สองหนึ่งก็คือสิ้นปีนี้ไงแล้วกลับกันกันหนึ่งสองแล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกห้ากลับกันคือห้าหกแล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกสี่กลับกันคือสี่หก แล้วก็อันนี้เป็นบ้านเลขที่ของตะก้องหนึ่งห้าเก้ากับหนึ่งหกเก้าตามอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ตามอีกรอบหนึ่งจ้ะอันนี้เป็นโฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินของตะก้องห้าสี่หกห้าสี่ หกห้าสี่เจ็ดห้าสี่แปดเนี่ยอ่ะเอาเรียงเรียงเรียงอันนี้เป็นโฉนดที่ดินของของตะก้อง โฉนดที่ดินของตะก้อง สวัสดีจ้าสวัสดี
โอ้โฉนดที่ดินตากล้องก็ดูแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
อืม
คือทุกเลข
เมื่อแม่ลีน่าประกาศ
ทุกเลขเนี่ยมีสตอรี่ที่มาที่ไป
ไม่ธรรมดา
ครับ
ค่ะ
นะฮะกลายเป็นหนึ่งในคนที่บอกเลขเด็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะฮะขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีฮะข่าวนี้เนี่ยถ้าจะจำกันได้แม่ตะเคียนหิวข้าว
ค่ะ
ตอนและถูกฮะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
รอบที่แล้วอ่ะ
อ๋อสองสามห้า
ที่ถูกอ่ะ
ค่ะ
เออเออใช่
ไปไปมางวดที่แล้วเนี่ยเข้างวดนี้ก็เลยออกมาอีกสักทีหนึ่งฟังเสียงไหมฮะ
ฟังค่ะ
รอบที่แล้วตรงๆรอบนี้ก็หวังว่าจะเต็มๆและคนกรีดร้องกันตามเลยว่ามือที่ออกมาเนี่ยเลขอะไรก็พูดตามกันสุดท้ายแล้วพี่ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ออกมาย้ำอีกที
อืม อ่า
นะฮะ
อ่านข่าวต่อกันสองคนได้ไหม
ทำไมล่ะฮะ
จะรีบลงไปดูข้างหลังว่ายังมีขายไหม
ไม่น่าจะทันแล้วอะนะครับนี่คือคือจริงๆแล้วเป็นพิธีเปิดศาลหลังใหม่ของเจ้าแม่มาลีนี่เจ้าแม่มาลีเจ้าแม่มาลีคือดังขนาดไหนดังขนาดตอนนี้มีการจ้างลิเกจ้างนางรำมารำบวงสรวงเจ้าแม่มาลีแล้ว
โอ้รอ อืม
นี่ดังขนาดนี้แล้วนะฮะอย่าว่าแต่เจ้าแม่เลยเมื่อวานนี้ที่ของขึ้นองค์ลงอ่ะคนร่วมพิธีองค์ลงไปตามๆกันเหมือนกันระหว่างที่นั่งมีการลุกนั่งกรีดร้องเนี่ยเกิดขึ้นหลายต่อหลายคนฮะเนี่ย นี่คนที่มาร่วมพิธีนะฮะแล้วมีการสุดท้ายจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดได้เลขหางประทัดดังที่หน้าจอทีวีตอนนี้ อ่ะไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆสุดท้ายเฮ้ยประทัดมันไม่ได้มีสองบรรทัดเหรอ
เออไม่แล้วมีมีสี่ตัวด้วยข้างบนอ่ะ
โอ้โหมีสี่ สาม สองคือสี่ตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวสามแถวงานนี้ดูที่หน้าจอเองดวงสมพงษ์ก็ตรงกันบ่ายวันนี้มีโชคแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เคารพธงชาติ